โลกนี้มีความสัมพันธ์อยู่แบบหนึ่งถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราจะออกจากมันได้ยากที่สุดกูรักเมืองกิ้งเพื่อนกันก็ดีอยู่แล้วเนาะครับมันคือความสัมพันธ์แบบเฟรนด์โซนผมเข้าใจคุณนะแต่ผมก็ยังโชคดีที่มีเพื่อนร่วมชะตากรรมอีกมากมายเป็นโซนแม่งคุกดีๆนี่เองดันไปชอบเขาเขาก็ดันให้เราเป็นเพื่อนใช่เราเราก็เสือกย้อม เรื่องแย่ที่สุดของคนที่อยู่ในเฟรนด์โซนก็คือตอนที่เฟรนด์ไปมีแฟนนี่แหละครับมึงรู้ป่ะกูฟังเพลงอะไรก็เห็นเป็นหน้าพี่เขาตลอดเลยหลงยิ่งกว่าหลงอะ่ะ <Yeah. S 2> ขึ้นได้แค่คนเดียวนะครับพี่เทศคะ <Yeah. S 3> <Yeah. S 2> บอกว่าอยู่กับเราแล้วสบายใจแต่แม่งก็ไม่เลือกกู uh huh. เจ็บครับ ผมก็ต้องเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆครับเมียวอาลิงปาเดขออะไรกูอยู่ไหนอ่ะกูอยู่หมาพวกมาหากูหน่อยดิกูอยู่มาเอ่ะตกลงขออะไรขอกลับก่อนนะเหมือนหมาครับที่มันรักเจ้าของได้แค่คนเดียวช่วงเนี้ยพี่แท็ต้องเดินทางไปอดเสียงนักร้องหลายๆประเทศอ่ะนักร้องเนี่ยสาวๆส,สวยๆทั้งนั้นเลยนะเป็นไปได้ปูวที่เขาจะกิ๊กกัน,นกอ่ะผมก็คิดมากตามม่เหี่อวรองเลงคิดมาก่ะมีผู้หญิงมานั่งจ้องตาแบบเนี้ยมันจะไม่สปาร์กเหรอ มึงเคยคิดป่ะถ้าพวกเราเป็นแฟนกันมันจะเป็นยังไงวะข้ํเส้นแม่งเลยกูไม่ได้เป็นเพือเ่อนกูอยากเป็น เสร็จโจนชอบกันแล้วให้เป็นเพื่อนกันเพป็นพ่อมึงดิด